สวัสดีครับผมวันนี้มาถ่ายคลิป หน้าบ้านนะครับผมกับบรรยากาศ บ้านป่า บ้านทุ่งนานะครับผม วันนี้ก็มีน้องหมาตัวเล็กๆนะครับเดินมาแล้วตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาเขาไปถ่ายคลิปหน้าบ้านนะครับ มานี่เร็ว มาแล้วนะครับตัวเล็กตัวนี้นะครับเป็นตัวน้อยเนี่ยนะครับผม อุ้ยไปไปมานี่มานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เลยจูจู ชื่อน้องจูจูเนี่ยนะครับผมไป ไปถ่ายคลิปหน้าบ้านไป ไป ก็จะพาเขาไปถ่ายคลิปหน้าบ้านนะครับผมก็วันนี้พระอาทิตย์ก็แสงนะครับส่องแสง พระอาทิตย์ส่องแสงมาอย่าง ทั่วดินเลยทั่วล่านะครับผมสวยงาม สวยสดงดงามนะครับวันนี้พระอาทิตย์ส่องแสงมาอย่างสวยสดงดงามผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูบรรยากาศทุ่งนาที่พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้านะครับผม พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับโอ้ยคุณแม่บ้านเขาก็กำลังถ่ายคลิปนะครับผมนั่นน่ะ โอ้วันนี้เขามี ทำไมแสงอาทิตย์สว่างจ้าแล้วครับวันนี้ 18 นาฬิกากว่าๆแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าพระอาทิตย์ก็สวยงามมากเลยวันนี้ยามเย็นๆนะครับผมสวยงามทุกวันนะครับที่นี่นะครับเงียบสงบเย็นสบาย อยู่กับแม่บ้าน คนหนึ่ง คนเดียวครับอยู่กับแม่บ้านคนเดียวครับผมไม่เคยมีแม่บ้านหลายคนนะครับมีคนเดียวนะครับผมวันนี้ผมก็มาถ่ายคลิป หน้าบ้านนะครับผมมีมอเตอร์ไซค์เกษตรกรมาด้วยนะครับ มาจากทำนานะครับผมก็ผมอยู่กลางทุ่งนาอยู่แล้วนะครับผมวันนี้บรรยากาศเย็นสบายมากๆเลยหลังจากครึ้มทั้งวันนะครับผม หลังจากครึ้มทั้งวันนะครับผม เนี่ยแหละครับผม เอาไปเล่นไปเนี่ยพาน้องหมามาเล่นนะครับพี่น้อง พาน้องหมามาวิ่งเล่นกลางทุ่งนานะครับผมวันนี้ กับบรรยากาศที่ สวยงามกลางทุ่งนาเนี่ยนะครับมีน้องหมาตัวเล็กๆวิ่งมานะครับผมนี่ วิ่งมาหลายตัว มีน้องหมาเล็กๆหลายตัวนะครับผมผมมีน้องหมาทั้งหมด7ตัวนะครับผมไปทางโน้น2ตัวนะไปไหนนะ ไปทางโน้น2ตัวครับนะ ไปไหนมานี่เลี้ยวมานี่ ไปทางโน้น2ตัว3ตัวแล้วก็ตามไปอีกตัวหนึ่งนะ ตามไปอีกตัวหนึ่งเป็น4ตัวแล้วนะครับนะ ตามกันไปอีกแล้วนี่อีกตัวหนึ่ง ตามไปอีกตัวหนึ่งทั้งหมด4ตัวนะครับพี่น้องนะ เขากำลังจะไปไหนกันนะ กำลังจะไปไหนกันทางนู้นนะ เนี่ยครับผมนะ น้องหมาวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งนานะครับตอนนี้ บรรยากาศยามเย็นนะครับเงียบสงบเย็นสบายนะครับ เงียบสงบเย็นสบายนะครับวันนี้ ครับผมพระอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับผม ก็สวยงามประมาณนี้นะครับยามเย็นๆนะครับมีน้องหมาอีกตัวหนึ่งเดินมาอีกแล้วนะ ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนั่นแหละครับผม นี่ แล้วก็หมาอีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมทั้งหมด7ตัวนะครับตัวเตี้ยๆเล็กๆเนี่ยนะครับผม เนี่ยตัวเตี้ยๆเล็กๆเนี่ยนะครับผม7ตัว ครับผมเนี่ยให้ดูครับผม ให้ดูครับผม น้องหมาน่ารักน่ารักนะครับ สวัสดีครับ